ให้ชาวคณะวิทยาศาสตร์ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ประสบแต่โชคดีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงสำคัญมากเลย เราสู้วิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ เราจะผ่านวิกฤตทุกวิกฤตไปด้วยกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ค่ะ
เลยจัดนี้เลยครับผมตามไปด้วยสีแดง ถือว่าเป็นการวอร์มไปในตัวนะครับ อ่ะตามด้วยสีฟ้า อ้าว เอาเอาเอา
อ่ะสีเหลืองสีเหลืองมาเร็วสีเหลือง
ตามไปด้วยสีชมพู เออ สุดท้ายตามด้วยสีม่วง เอ้า จะมีสีขาวอยู่ สีแดงเข้าที่แล้ว สีฟ้าเข้าที่แล้ว โอ้ เอาสี อ้าวสีชมพูเข้าที่แล้วนะครับ ตามมาด้วยสีม่วงนะครับ ประกอบสู้ครับประกอบประกอบสู้นะครับประกอบสู้ สีม่วงครับ เอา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 โยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อยโยกเอาโยกโยกโยกเอาไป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 เอาเร็วเออ โลโลเออเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินอย่ายิ้มครับอย่ายิ้มครับ เอาสีม่วงเอาเอาเร็วเอาเอาเอวพังเอาเอวพังเลยเอาเอวพังเลยเอาเอาเอา เออ เดี๋ยวนะครับปอบอกว่าแม้จะเจอคณบดีคนสวยก็ เอาส่งไปห้ามห้ามหันนะครับดูด้วยห้ามหัน ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ้าวค่อยๆไป ค่อยๆไป ห้ามหันไป ย่อได้เลยย่อได้เลยย่อได้เลย ย่อได้เลยย่อได้เลย ย่อได้เลย รอดูเพื่อนรอดูไม่จับเวลา เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเอาวางข้างหน้าเลยครับ สองสามเริ่ม สูงมากเอ้าไปออกเส้นแล้ว ออกเส้นแล้ว โอ้ หนึ่ง สองสาม โอ้ โอ้ยโอ้ยเอาไป ไปเอาโอ้ โอ้ เออ
ตันปัดเสียงแอวมันลั่นเสียงดัง
เออ เออ
ปัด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 
เย้
ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา
น่ะ
เพื่ออาการจะทุเราเพื่อมันเศร้า เดาใส่หมอลำ
เอา เอาแรงแรงเออ เออ เอาคนนักกีฬาลงสนามครับ อ่าทีละสิบในสามนะครับ
ฟังแต่เสียงเพลงสายลำ เป็นเรื่องแรงใหญ่ แต่ที่ยังบ่ฮู้
อย่าเพิ่งดึงนะครับ สองสาม เอ้า สอง สาม ต้องจับตาคลิปส่งให้ไปหัวหน้าภาคหัวหน้าภาคชุด โอ้โอ้โอ้ยนี่หัวหน้าหัวหน้าภาคชุดอีก โอ้ เอ้ เอ้ มาอยู่ที่ทีมชมพูแล้ว ทุ่งนามันลามแพ้ ถึงได้เจอ โอ้เอาเสียงตบมือ
มาในช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เราก็จะเคลื่อนย้ายมวลชนเข้ามาที่ด้านอาคารจอหอนะคะสำหรับเพื่อการรับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ
ใช่ไหมครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะรับประทานอาหารเที่ยงด้วยเออได้ชิมเออได้ชิมได้ชิม
ในระหว่างที่รอของชีวภาพนะคะมี
ชีวภาพนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดใช่ไหมครับเอาเอากระเพาะปลา กระเพาะปลาชีวภาพนะครับ ทำหน้าที่ก่อนครับขอทำหน้าที่ก่อน
วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพก็เป็นกระเพาะปลานะคะก็จะเป็นไอติมสุดอร่อยจากภาควิชาเคมีค่ะ
เป็นไอติมกะทินะครับ ถ้าใครชอบมะพร้าวก็ ช่วยช่วยช่วยอาจจะ
ใช่ไหมพกพกมาแต่แบงค์พันนะคะ
หนึ่งนะครับโอเคอ่ะ มอบให้ อาจารย์สุภาพมอบเลย
ชุดถนอมอาหารนะคะ
โอ้โหเราแจกกันแบบนี้เลยนะครับ
น้ำหนักที่แท้จริงของหิน A นะคะก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัม ใครที่ทายได้แม่น
อ้าว
ได้แล้วนะคะ ผู้ชนะรางวัลที่หนึ่งคืออาจารย์ณัฐพล ส่วนที่สองคืออาจารย์กาญจนาค่ะ
ต่อไปอาจารย์ปรานะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหมดเวลาครับอาจารย์
ตื่นเต้นจังเลย
เมื่อกี้มีสุราไปแล้วนะครับ แต่แต่ ภาควิชาฟิสิกส์ครับ ต้องอยู่ที่นี่นะครับอาจารย์โสพลบุตรงามครับ
อาจารย์โสพลหนึ่
หนึ่ง
ง โสพลสอง
สอง โสพลสา
โสพลสามโอเค
ม สมหญิงบุตรจอมชัยนะครับไม่อยู่หนึ่งสองสามครับ ไปนะครับ
เบื่อจังเลยภาคฟิสิกส์อีกแล้ว
สมคิดเพ็ญชารี
อาจารย์สมคิดหนึ่ง
สอ
อาจารย์สมคิดสอง
ง สาม
ติกาสามณีอินค่ะอยู่ไหมคะ
ไปแล้วกับลูกกับผัวไปแล้วเมื่อกี้ รางวัลที่หนึ่งของเรานะครับ
ยินดีด้วยนะคะพี่ติ๊กกติกาของเรา
จังหวะมันหาวเจ้ามวนเอาโบโลมีฮอตโอละเนอบ่เข้าใจฮอดความหมายแต่ถึกใจซุ้มแต่เอาพอมองเศร้าจนว่าเหลือแห่งครั้งส ยดีดขึ้นเป็นจังหวะโดดีดง โดดีดง โดดีดงโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโด โดดีดง โดดีดง โดดีดงโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโด โดดีดงโดดีโดดีโดดีดง